สวัสดีครับวันนี้เราอยู่บ้านอาจารย์สายันนะแหมบ้านอาจารย์สายันมีนกต่อมากมายหลากสไตล์นะครับนี่เลยนกต่อเก่งนกต่อขวางผมให้อาจารย์สายันแนะนำว่ามีแล้วสวัสดีครับอาจารย์
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับเฮ้ยของเรามีอะไรบ้างอาจารย์ตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ย
อ้าวตัวนี้มันเป็นนกต่ออ่ะ
ครับ
ตัวนี้เป็นนกต่อเอาดีมีเวลานกเข้ามามีเปลี่ยนมีเจ้าโกโกโกดี
เหรอ
เป็นนกที่สู้นกเก่งนะนกตัวเนี้ย
อืมเป็นนกกี่กุกครับเนี่ยตัวนี้
อ่า นกกุกเดียว
เนาะ
เสียงกลางเสียงกลางมาทางเล็กหน่อยนึง
อ๋อเสียงกลางมาทางเล็กหน่อยนึงนะ
ใช่เป็นนกที
อืม
ตัวนี้ จุดเด่นจุดเด่นเขามีอย่างนั้น
เป็นเป็น อ๋อตัวนี้เป็นจุดเด่นของเขาตัวประมาณนี้เลย
ใช่ ไอ้นู่น
อ่ะตัวไหนเอ่ยตัวนี้อ่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นนก
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นนกเสียงเล็กกุกเดียวแต่ว่าเรียกธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร
ครับ อ๋อเรียกธรรมดาไม่มีอ่างไม่มีอะไรนะ
ครับทีสู้นกดีคูดี
ครับ
ไอ้นู่น
ครับอ่ะตัวนี้เป็นพิเศษยังไงอาจารย์
ไอ้ตัวนี้เป็นมีพิเศษคือมันเป็นนกสองกุกลวด
สองกุกลวด
ลวดเลยไม่มีไม่มีไม่มีเลยกุกเดียวไม่มี
อ๋อคือเป็นนกสองกุกเต็มตลอดทุกคำ
ใช่แล้วก็ครูอ่าง
ครับ
มีสามคำ
ครับ
บางครั้งมีถึงสี่คำเท่านั้น
อืมอ่างสามสี่คำเนอะตัวนี้ก็เอ่อเอาไปต่อไปแล้ว
ใช่ ตัวนี้เอาลองเข้าพเนียดดูแล้วสองครั้ง
อ๋อ อ๋อครับ
เอาเอาดีมากเลยเป็นนกที่เอาดีแต่ยังไม่ได้ไปทางไกล
อืม อ๋อจะไม่ได้เดินทางไกล
ยัง เอาแค่ไว้ข้างๆบ้านนี้เอง
อืมแล้วตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ยอาจารย์เนี่ย
ตัวนี้เป็นนกกุกเดียว
ครับ
นกนกกุกเดียวธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
เสียงกลาง
ครับ
นกกุกเดียวแต่ก็ตัวนี้ยังยังมันยังไม่แก่ขวบ
อืม
นกตัวนี้เพิ่งจะได้ประมาณปีกว่า
เลี้ยวขวา
ได้ประมาณปีกว่าๆก็พอฟังอยู่
อืม ครับ อืม ตัวนี้นะ
อย่างเงี้ย อยู่นั่นอ่ะแต่ก็เสียงไม่เละไม่ดีเสียงไม่ดี
ตัวไหนตัวไหนครับ
ตัวโน้นอยู่แถวโน้นไม่ดี
อ๋อแถวนู้นอ่ะเดี๋ยวพาไปชมหน่อยนี่ครับเพชรบูรณ์เราน้ำท่วมเนอะ
ท่วมท่วม
เพิ่งแห้งไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่แล้วมันไม่ลงมาสามวันแล้วเนี่ย
เหรอ
มันอยู่เฉยสามวันแล้ว
โอ้น้ำไม่ไปไหนเลยนะอ้าวตัวนี้เป็นไรเอ่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่ไปไหน ตัวนี้มันเป็นปากงวงช้างไงที่เขาเล่นเขาเรียกกันว่ามันเป็นปากงวงช้างตัวเนี้ย
ครับ
เป็นนกต่อ เป็นนกต่อมาสองปีแล้ว
ครับ
ได้นกมาประมาณสามสิบกว่าตัวแล้วตัวนี้
อืม แล้วลุงไป ปากมันสั้นเหรอเนอะ
ก็สงสารมันไงเห็นปากมันยาวแล้วทีนี้มันกินข้าวไม่ดีเลย เอามีดตะเล็บตัดให้มันไง
อืม
สงสารมัน
อ๋อคือเราเอากรรไกรตัดเล็บไปตัด
ใช่ใช่
ทีแรกก็ปากปากล่างปากบนนี่ยาว
โอ้ ปากตอนแรกปากล่างไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
อ่า
ทำไปทำมามันก็ยาวงงห้อยเลยไง
งงลงมาเลย
งงยาวมากเลยละ
ยาวมากเลย
ก็จนนึกสงสารมันนะ
เหรอ
นึกสงสารก็แล้วมีดตะเล็บไปหนีบให้มัน
หนีบออกนะ
หนีบออก
นี่ครับตัวนี้ลักษณะพิเศษนะคือ
นี่นี่นี่ก็ตัดไปได้ประมาณทักสิบกว่าวันแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ตัดใหม่สิบกว่าวัน
ใช่ ก็ประมาณเดือนสองเดือนตัดครั้งอะ
อืมคือมันยาวเรื่อยเราสงสารนะ
ยาว
ตัวนี้พิเศษอย่างก้อยก้อยชี้ฟ้านะ นี่เลยนิ้วก้อยข้างหนึ่งอ่ะเขาจะ
เป็นริวตัวนี้เป็นริวเฟือง
กระดกขึ้นฟ้านะครับเนี่ยเลยนิ้วก้อยน่ะ
ริวเฟืองริวเฟือง
งอขึ้นฟ้า อ๋อตัวนี้เป็นหลิวเฟืองเหรอ
ใช่
น่ะนิ้วก้อยเขา งอขึ้นนะงอขึ้นข้างนึงแล้วก็ปากขอเป็นหลิวเฟือง
ก็เป็น เป็นเสียงระดับเสียงไปกลางไปทางใหญ่ตัวนี้ก็เสียงกลางไปทางใหญ่
อืม แล้วตัวนู้นอะไรตัวนู้นอะไรครับเนี่ยตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ย
นี่ก็นกกุกเดียวธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
ตัวนี้เพิ่งได้ปีกว่าๆตัวนี้เพิ่งปีกว่าๆกุกเดียวช้าๆตัวนี้
เหรอ อืม
ก็ถือว่ายังเป็นนกใหม่อยู่ยังยังไม่มีผลงานอะไรยังไม่ได้เข้าพเนียดยังไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
อ่ายังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
อ๋อครับอ่ะแล้วตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยอาจารย์
ไอตัวเนี้ยก็กุกเดียวเหมือนกัน
เหรอ
จอมนักจอมนักดิ้น
เอาทำไมอ่ะ
ตัวนี้เสียงใหญ่
ถึงใช่เหรอแต่แต่ว่ามักดิ้น
เสียงใหญ่ ชอบดิ้น เพราะว่าเราเปิดผ้ามันไง
<laughs> อืมแต่ก่อนคลุมผ้าไว้นะ
ก่อนคุมผ้าไว้ก็อยากให้มันเห็นธรรมชาติแล้วก็เลยเปิดผ้าออก
อ๋อ
ตั้งแต่เปิดผ้ามาก็หางเหิงหักมาแล้ว
เอาหัวดิ้นนะโดดไปโดดมาเอาแล้วมุมนี้มีนกอะไรบ้างอาจารย์
ใช่ตรงนี้ อ่ะตัวนี้มัน
ครับ
ตัวนี้มันเป็นกุกเดียวแต่ว่าเป็นนกที่ว่าเรียกแล้วมีคารม ตัวนี้เรียกคารมมีคารม
อืม มีคารม
มีคารมเป็นนกที่ในภาษาด้านนกก็เขาก็เรียกว่าเป็นนกที่มีคารมเจ้าฮกโกโกโกไง
อ
เป็น
ืม
ครูศัพท์บ้างแล้วก็ส่วนมากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเจ้าฮกโกโกโกอะไรทำนองเนี้ย
อ่าครับ
นะ ในตำราเขาว่ามันเป็นนกมีคารมนะ
อ่าตัวนี้เปลี่ยนดีใช่ไหม
แต่แต่ลุงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้หรอก ลุงไม่ค่อยรู้เรื่องนี้
<laughs> อ๋อเราก็เลยตัวนี้ก็เลยคัดไว้เพราะว่าเห็นมีคารมเยอะหน่อย
ก็ที่เล่น
เยอะกว่าทุกตัว
ที่เล่นนกมานี่ก็ตั้งแต่หนุ่มน้อยเนาะ
เพิ่งจะเจอเนี่ย
ก็เจอเยอะแต่ทีเนี้ยเราก็ไม่สนใจตัวไหนเก่งเราจะเอาไว้
อ๋อ ครับ อ๋อ
ตัวไหนไม่ดีดิ้นมากผัดเผ็ด
อ๋อ
ตัวไหนเขามาซื้อเราไม่ชอบขายไป
อืม
เอาไว้ซื้อหัวอาหารอะไรให้พวกตัวอื่นกินทำนองนั้นไง
อื
อืม
ม
แต่ว่า ตัวนี้นกเสียงเล็ก
ครับตัวนี้นกเสียงเล็กเนอะ
กุกกุก กุกเดียว
ครับ
นี่ก็ได้ขวบแล้วตัวนี้ก็ได้ขวบแล้ว
เนาะ อ๋อตัวนี้เพิ่งได้ขวบหนึ่ง
ได้ขวบ นี่พวกนี้นกใหม่
คัดไว้
นี่นกใหม่ นกช่วงเข้าพรรษาเนี่ย
อ๋อนี่นกใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ตัวนู้นกับตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ก็นกใหม่
อืม ครับ อืมไอพีนี่นกใหม่นะมาเดี๋ยวผมให้อาจารย์ลองลองฟังเสียงนกหน่อยของเรานะมีเสียงนกขันร้องประมาณไหนนะนกต่อเราเดี๋ยวให้อาจารย์ลองเอานกไปจดให้ดูหน่อย อ่ะไป ผมให้อาจารย์ลองฟังเสียงนะ
เนี่ยพวกนี้คู่เนี้ยเสียงเล็ก
อ๋อตอนนี้คู่คู่คู่นี้เสียงเล็กเนอะ อืม คู่นี้เป็นนกต่อทั้งคู่เลยครับเนี่ยอาจารย์
ใช่แต่ว่าก็เป็นนกใหม่เพิ่งจะฝึกช่วงช่วงหน้าแล้งนี่เอง
อืม
ตัวนี้ได้นกเจ็ดตัวตัวนู้นได้สามตัว
อ๋อตัวที่มือเนี่ยอาจารย์ได้เจ็ดตัว
ใช่ใช่
ตัวนี้ได้สามตัว
ใช่ แต่ตัวนี้ไอ้สองกุกคูอ่างนี่มันยัง
อ่ะ ครับ
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปป่า
เหรอ
แต่ลองลองแล้วมันเอาดี
แต่ว่า ลองแล้วเอาดีลองอยู่แถวๆบ้านเนอะ
ขึ้นต้นไม้สองครั้งแล้วล่ะ
ฟังเสียงอ่ะหนึ่ง สอง สามสามคำเนอะ
มันมีบางครั้งมีทั้งสี่
อืม นี่เลยจะจวดเลยนะ แล้วตัวนู้นนะครับตัวนู้นเป็นนกอะไรเอ่ย
มันเป็นนกใหม่อ่ะมันจดมันเอาเปล่าไม่รู้
อ๋อตัวนี้ยังเป็นนกใหม่อยู่เนอะ
เพิ่งได้ปีกว่าๆเห็นไหมมันดิ้นเห็นไหมนะมันดิ้น
เออมันดิ้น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 ได้ได้
เห็นว่าเสียงมันเห็นว่าเสียงมันโตดีเลยเอามาใกล้ๆคนไง
ให้มันเชื่องไวๆ
ใช่ใช่ก็
แล้วตัวนู้นนะครับตัวนู้นนกอะไร
ตัวนั้นเป็นนกใหม่อยู่แต่ก็เสียงระดับกลางๆอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นนกกุกเดียว
คือเราเอามาไว้ให้ใกล้ๆคน
ใช่ใช่
ครับที่เด็ดของเรานี่ก็มี คู่อ่างนี่แล้วก็นกต่อจานสองตัวนี้เนาะตัวนี้ก็เรียกดีเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ใช่ เรียกดีแต่ว่าไม่ไม่มีคารม
เอาเหรอโล่งๆ
โล่งๆเรียกโล่งๆทีๆโล่งๆมีไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มีคารมเยอะ
อืม ตัวไหนครับตัวนี้นะ
มีคารมสำหรับตอนนกเข้ามานะ
อ่า
เขาเรียกว่ามันยังไงล่ะ
อ่า
มีครูหนุนมีเรียกเปลี่ยนอะไรทำนองนั้นไง
ครับ อืม อืม
เอออยู่อยู่ระดับนั้น
ครับตัวนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีคารมเนอะ
ใช่ครับมันไม่ทิ้งนกเลยนกตัวนี้เป็นนกที่รู้สึกว่าเก่งมากๆนกตัวนี้นะ
ครับ ครับ
มันก็ได้มาเจ็ดตัวก็ฝึกช่วงฝึกช่วงหน้าแล้งนี่เอง
อืมเพื่อเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยได้เจ็ดตัวครับเพิ่งเอาไปฝึกใหม่ๆนะแล้วก็ตัวนี้ก็ฝึกได้แล้ว
ใช่ ฝึกตัวนี้ได้สามตัวได้นกป่าสามตัว
เอ้าตัวนี้ทำไมทำไมเขี่ยหน้าเราตีนเขี่ยหน้าเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้มันนะ
เห็นขันฮะ
<laughs> อันนี้เราไม่รู้เนาะ
เดี๋ยว
ไหน
เห็นขันเมื่อกี้ตีนเขี่ยนึกว่ากวักซับ
ไม่รู้ <laughs> ไอ้เรื่องนี้ไอ้เรื่องนี้ลุงไม่รู้
<laughs> อ๋อ นี่เลยตัวนี้ก็คือเป็นนกที่มีคารมหน่อย
ตัวนี้ขันเวลาขันเวลาโยนมันจะสลัดหน้านะ
ครับ อ่ะ
มันจะ
อ๋อเวลาขันโยนเนี่ยสลัด
ปะงึก เออเวลามันมันมันนั้นมันจะปะงึกปะงึกหน้าอย่างเงี้ย
เป็นฤาษีไล่มนต์
มันไม่รู้ตอนนี้เราไม่รู้
อ่าครับ
รู้แต่ว่าเราก็แปลกอยู่ตรงที่ว่า
อ่า
เวลามันขันนะ
ครับ
มันจะทำงึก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 เออ
อืมทุก ทั้งทั้งทั้งขันทั้งเรียกเหมือนกัน
มีตัวเดียวเท่านั้นที่มันเป็นนอกนั้นธรรมดาหมด
อ๋อมีตัวนี้ที่เป็นฤาษีไล่มนต์นะ
ตัวนี้
นี่เลยนะครับอ๋อ เวลาขันปั๊บเรียกปั๊บสายหน้าสะบัดหน้าไป
อ่ามันมันจะใส่หน้ามันจะสีสลัดกวักๆแบบเนี้ย
อ่า ให้เห็นแปลกๆเลยว่าแปลกกว่าเขา
แปลกแปลกหมดหมดทุกตัวนี้มีมันตัวเดียวที่ว่าแปลกนะที่ว่ามันขันแล้วมันทำหัวแปลกอ่ะ
ครับ อ่า
นอกนั้นก็ธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นนะ
อ๋อครับส่วนนี้ก็จะเป็นโล่งๆหน่อย
โล่งๆเสียงเล็ก
นี่เลยแม่
ทางมาทางเล็กไง
อืม นี่ครับนกนกนกของจานนี่ก็มีเอ่อนี่ครับนกต่อ
ตัวนี้นก
เป็นเป็นส่วนมากเป็นกุกเดียวหมดเลยนะ
กุกเดียว
กุกเดียวมีสองกุกมีสองกุกตัวเดียวเลย
นี่นี่ ใช่ใช่เอาไว้ตัวเดียว
ครับ อ๋อเอาไว้แค่ตัวเดียวคือคือว่าเอ่อมีอ่างก็เลยเอาไว้หน่อย
ไม่เห็นว่ามันเห็นว่าเห็นว่ามันเป็นสองกุกลวดไงเราถึงเอาไว้
ครับ อ๋อ สองเต็มไม่มีหนึ่ง
สองเต็มไม่มีหนึ่งเลย
ไม่มีหลุด
เอ่อที่ที่ที่บางตัวได้มาก็คือ
นั่นเลย ครับ ครับ แกม
อ่าแกมมีกุกแกมมั่งคำสองคำลุงคาบกินหมด
อ
เสียงใหืญ่ยังไงก็ข้ามหมดเขาว่ามันเป็นนกสองใจ
ม อืม อ่า
แต่ไอตัวนี้มันไม่มีเลยคำว่ากุกเดียวไม่มีมันจะสองลวดเปี้ย
อ่า นกใจเดียวตัวเนี้ย
ตลอด อ่า
อ๋อเราก็เลยคัดไว้คุณภาพหน่อย
อีตอนถ้าว่าปีกมันขยับขยับอ่ะมันจะคูอ่างบ่อยมันจะหลอย
ครับ ครับ อืมเวลาเก็บปีกกันนะ
เออเวลาเวลามันขยับปีกอ่ะมันจะหลอยคูของมันเองเราดูแล้วโอ้ไอห่านี่อ่างจริงอย่างเขาว่าไง
ครับ อ๋อก็คือเวลาที่เขานอนก้นกรงแล้วขยับปีกก็
อ่า
เรียกไปมีสับอ่างไปอะไรไป
อ่ามี มีครูมั่งอะไร
คูมั่งอ่างมั่ง
เวลาเวลาเออเวลามันคูมันก็ออกอ่างออกอ่างออกอ่าง
อ่า อืม
บางทีก็ไม่ออก
อืม
ทำนองนั้นเนี่ย
อ่าหากความสามารถพิเศษก็คือว่าเขามีคารมเราก็เลยเอ่อเก็บไว้ตัวนี้นะ
ใช่
นี่เลยนะครับ
อันนี้ธรรมดา
ส่วนมากเราก็มีมีลูกค้ามาซื้อเราก็แบ่งปันทุกคน
ก็ถ้าว่าเขาสนใจหรือว่าเราถูกใจเราก็ให้เขาไปแต่ว่า
ครับ <laughs>
เราก็ไม่อยากให้เนาะไอ้ตัวไหนไม่ดีของไม่ดีเราก็คือไม่อยากให้ไง
อ่าใช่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 
มันก็มันเสียถึงเราด้วยไง
อ่าใช่ใช่
อย่างคนเขามาซื้อนกต่อปุ๊บเนี่ย
ครับ
ถ้าว่าตัวไม่ดีเล่นไม่ดีเราก็ไม่กล้าให้เขาไปเพราะเขาจะต้องซื้อไปต่อเขาไม่ได้ซื้อไปไปดูใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ ใช่ถูกต้อง
เออเราเราจะต้องให้เขาแบบนั้นตัวไหนใช้ได้เราบอกใช้ได้ตัวไหนใช้ไม่ได้คือเราจะไม่ให้เลย
อืม
แล้วทีนี้เราก็จะเลี้ยงไปถ้าไม่ดีก็เชือดมีเท่านั้น
<laughs> อ๋ออย่างนี้เผื่อเผื่อถ้าได้สนใจเนี่ยเราก็แบ่ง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 ปันได้
<laughs> ใช่
ครับนี่เลยนะครับของอาจารย์สายันนะนี่นะครับรายละเอียดนกก็จะประมาณนี้
เห็นไหม ขี้ก็เต็มอะไรเลยไม่ได้ดูได้แลเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะ
เออใช่
มันเราก็ไม่อยากจะสนใจมันก็เออดูน้ำดูข้าวบางทีขี้ที่ไหนเยอะเราก็ทิ้งไปเออ
เออเนี่ยน้ำท่า ตอนนี้น้ำกำลังเยอะเลยเนอะ
นี่ น้ำปิ่มนี่เลยรู้ไหมแกรู้ไหมเนี่ย
ครับ
ปิ่มต้นกกขนุนนี่มันเพิ่งแห้งลงไปนะ
อืม อันนี้อันนี้คือแม่น้ำป่าสักใช่ไหมข้างหลังเนี่ย
ป่าสักเลยนี่แม่น้ำป่าสักเลยนี่
ข้างหลังอันนู้นนะ
ใช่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 มันจะโค้งมานี่มาโผล่นี่ไงโค้งมานี่นี่โค้งฟ้าป่าพงนี่
โอ้ โอ
เอ้ อนี่นี่นี่
เป็นคุ้งก่อนหนึ่ง
แล้วมันก็จะโค้งไปนู่นหาป่าของกวนแล้วก็โค้งเข้ามาบ้านผู้ใหญ่นี่
อืมนี่ครับโอ้โหแล้วเมื่อไหร่มันจะแห้งไม่รู้นะ
โอ้โห
น่าจะน่าจะอีกนานอยู่
ฝนมันจะมาอีกแล้วเออเราจะไป
<laughs> ครับฤดูฝนนะ
<laughs> เออ เราฝนมันจะมาอีกแล้วเราจะไป
ครับ เราก็เลย
อ่าเพราะว่าลุงอยู่ที่นี่ลุงชำนาญแล้วไง
ครับ
อายุเจ็ดสิบปีแล้วเราอยู่มาเจ็ดสิบปีแล้วไงที่เนี่ย
อืม อ๋อครับโอ้โห
ที่เนี่ย
อืมยังแข็งแรงนะเจ็ดสิบนะ
เจ็ดสิบสิเขาเจ็ดสิบแล้ว
อือครับ
เดือนเข้าแต่พศยังไม่ถึง
อืม
อีกไม่กี่เดือนนี้ก็ถึงแล้ว
<laughs> นี่เลยนะครับรายละเอียดนกก็จะประมาณนี้นะกับความรู้ดีๆนะครับ นี่เลย นกเขาใหญ่ป่าเพชรบูรณ์เราเนี่ยครับ
มันคือพูดถึงการนกต่อเนาะ
ครับ ครับ
เรื่องลุงเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกว่าจะมีคารมไม่มีคารมหรืออะไรขอให้นกเข้ามาแล้วอย่าละนกใช้ได้
ครับ อ่าใช่ถูกต้อง
ไอ้หมานไม่หมานเนี่ย
ครับ
ว่ากันอีกที
อ่าถูกต้อง
ถ้านกป่าไม่ดุให้หมานแค่ไหนมันก็ไม่เหยียบ
ใช่ถูกต้องครับผม
อ่ามันก็ไม่เหยียบมันก็ไม่มันก็ไม่ตีเรา
ใช่
บางตัวที่นกอ่ะบางทีขันคำสองคำตัวที่ดุออกมาถึงโดดคูคูคูเหยียบเลย
อ่าใช่ถูกต้อง
อ่ามันไม่ต้องว่าหมานไม่หมานนะ <laughs> มันอยู่ที่นกป่ามันเอาดีไหมเท่านั้นเนี่ย
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
คำว่านกต่อเราไปเนี่ยของเรามันเอาดีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ อ่าใช่ใช่
ยังไงมันก็ขันดี
อ่าครับ
แต่ที่นกป่ามันไม่เหยียบก็จะไปพูดว่านกเราไม่หมานนกแกไม่หมานมันไม่ใช่
อ่าครับ
ก็นกป่ามันไม่เหยียบ
เออ
อ่า
ใช่แหมเนี่ยครับแหมนกของเรานี่มากมายหลากสไตล์นะ
ครับ
ครับ นี่เลย กับนกป่าใหญ่เพชรบูรณ์เรานี่เองเนาะนี่เลยแหมความรู้และสาระดีๆของอาจารย์สายันในวันนี้นะนี่ครับเผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ครับก็เนี่ยมีนกมากมายหลากสไตล์ นกต่อนกใหม่นกฝึก นกชำนกเสียงดีๆนะครับ นี่เลยขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี
ครับ
มีนกใหม่